เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็ในวันนี้นะฮะ เราจะมาลง Super Wallpaper บน Redmi Note แปด นะฮะ หรือว่ามือถือรุ่นอื่นๆก็ลงได้นะฮะ แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหา คือมันไม่รู้ว่าปัญหาหรือเปล่าเนาะ เออ เดี๋ยวผมอธิบายกันก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับ Super Wallpaper นะฮะ ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ของ miui 12 นะฮะ ซึ่งเป็นเอ่อฟีเจอร์ที่แบบมือถือต้องแรงหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดอยากจะได้แบบไม่ต้องแบบมาลงแบบนี้นะฮะ เออ คือแบบมือถือคุณต้องเป็น Snapdragon แปดสี่ห้า ขึ้นไปนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ แล้วก็สองจะต้องอัปเดตเป็น miui 12 ด้วยนะฮะ เออ ซึ่งแบบแค่ไอ้แปดสี่ห้า ขึ้นไปเนี่ย ก็ว่ายากแล้วนะฮะ <laughs> ต้อง miui 12 ด้วยนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เลยนะ ก็มีแค่ไม่กี่รุ่นหรอกฮะ ที่ได้ miui 12 แต่ว่าวิธีการลงแบบนี้นะครับ มันก็ลงได้ครับ ลงได้ แต่ เครื่องผมเป็น Redmi Note แปด นะ เออ แล้วก็ใช้เป็น ซี พี ยู เอ่อ เป็น Snapdragon หกหกห้า นะฮะ ซึ่งมันจะหน่วงๆนะ เวลาเราทัชแบบนี้นะครับผม อ่า ก็ราวๆนี้แหละนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมมาเล่นฟีเจอร์นี้กันก่อนนะฮะ ปุ๊บ พอระดับหน้าจอนะฮะ เปิดมา ว้าว โอ้โห เห็นไหม <laughs> มันจะมีการแบบฟืบซูมเข้าไปบน เอ่อ อันนี้เป็นดาวอังคารนะฮะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ฟืบ เห็นปะ ซูมเข้ามาเลยอ่ะ ฟืบ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนคืนแล้วนะฮะ พื้นมันก็เลยจะเป็นสีแบบนี้นะฮะ คือสีจริงๆก็เป็นสีแดงนั่นแหละ เออ จะเรียกว่าสีแดงหรือสีส้มวะ <laughs> โอเค ก็สำหรับ Super Wallpaper นะฮะ <laughs> Super Wallpaper คือมันก็เป็น Wallpaper เป็น Light Wallpaper นั่นแหละฮะ เออ แต่ว่า Xiaomi เขาก็เอามาปรับแต่ง ปรับแต่งต่างๆนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อด้วย <laughs> เป็น Super Wallpaper นะฮะ ซึ่งวิธีการลงนะฮะ ก็ใช้แอป เอ่อ แค่ไม่กี่แอปเองนะฮะ ก็มีตัวนี้ครับ Google เอ่อ Wallpaper นะฮะ หรือว่าถ้าชื่อทางการมันก็คือ Wallpaper นั่นแหละนะฮะ ซึ่งก็หาโหลดได้จาก Play Store เลยนะฮะ ซึ่งก็เขียนไปเลยครับว่า เอ่อ Google Wallpaper นะครับ นี่ครับ แอปนี้เลยครับ อ่า ของ Google โดยตรงเลยนะฮะนี่ <laughs> โอเคครับ เนี่ย ก็กดเปิดได้เลยนะฮะ แต่ก่อนจะกดเปิดนะดาวน์โหลดมาก่อนนะฮะ ซึ่งไฟล์นะครับผม ก็จะเป็น เอ่อ ไฟล์จาก MEGA นะฮะ ผมขอเอาเครดิตจากช่องช่องหนึ่งนะฮะ เออเนอะจำชื่อไม่ได้ <laughs> ขอไปด้วยนะฮะ ก็นั่นแหละฮะ ก็ผมก็มาจากเขานี่แหละนะฮะ คือพี่แกเขา เอ่อ ให้ให้ดาวน์โหลดใน MEGA นะฮะ ซึ่ง MEGA ก็ ก็เป็นไฟล์แบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไฟล์ดิ เป็นแฟ้มเออ เป็นแฟ้ม แล้วก็มีไฟล์ข้างในนะฮะ ซึ่งนี่หน้าตาของมันนะฮะ ชื่อไฟล์นี้แหละนะฮะ อยู่ใน MEGA เดี๋ยวๆ อันนี้ไม่เกี่ยว ไฟล์อยู่นี่นะครับผม เออ นะครับ เราเปิดขึ้นมาปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่กัน นะฮะ ไฟล์เป็นอย่างนี้นะฮะ เออ พอเรากดขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะมี เอ่อ Super Earth นะฮะ แล้วก็ซูเปอร์ เอ่อ <laughs> ดาวอังคารนั่นแหละ เออ แล้วก็ข้างในนะฮะ มันจะมีพวก เอ่อ มีแบบ แบบขาวกับ dark นะฮะ เออ ขาวกับ dark แล้วก็มีแบบ default default มาเลยนะฮะ ซึ่งคือไอตัว เอ่อ มีไอ <laughs> ตัว Super Wallpaper ดิ นะฮะ จะกินประมาณสัก หนึ่งจุดสี่ กิกเลยนะฮะ ซึ่งเราว่าหลายๆคนก็อาจจะขี้เกียจโหลดนะฮะ เยอะขนาดนี้นะฮะ ซึ่งผมก็เลยได้ทำไฟล์นะฮะ เอาไว้แบบ คือมีแต่เฉพาะ default นะ เออ default นี่ครับ default โลกนะฮะ แล้วก็ดาวอังคารนะฮะ มีครบเลยนะฮะ ซึ่งไฟล์ก็จะเป็นไฟล์ dot apk นะฮะ ซึ่งเอาง่ายๆมันคือแอปพลิเคชันนี่แหละฮะ เออ ซึ่งวิธีการก็โคตรแสนง่ายเลยครับ พอคุณดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วก็ก็เลือกสักอันนึงอ่ะ สมมติเราเลือกอันนี้นะ พอเรากดปุ๊บ อ่า รอรอรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วกดติดตั้งเลยนะฮะ เออ แต่ส่วนผมไม่กดแล้วกันนะฮะ ลงแค่สองอย่างก็พอ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ ถัดไปนะฮะ how to ลงนะครับ <laughs> พอคุณติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ให้คุณเข้าตัว เอ่อ super super อะไร Wallpaper ของ Google นะฮะ เออ พอเข้าไปปุ๊บ รอแป๊บนะครับ นี่ครับ มาแล้ว ให้คุณเลื่อนไปอันสุดท้ายเลยนะฮะ อันนี้ครับ อันนี้ ปึ๊บ คนที่ลงแล้วนะฮะ อันนี้สำหรับมือถือ Xiaomi หรือว่า Redmi อาจจะเป็นเท่านั้นเลยก็ได้นะ เพราะผมเครื่องอื่นมันมีปัญหาเรื่อง lock screen นะฮะ เพราะว่าเวลาเราลงลงไอตัว Live Wallpaper หรือว่าชื่อของ Xiaomi ก็ Super Wallpaper นั่นแหละฮะ เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนกลับไปเปลี่ยน Wallpaper แบบเดิมก่อนนะฮะ ซึ่งอ่าเดี๋ยวให้ดูสักรอบนะฮะ <laughs> ปึ๊บฟูบอ่า ซูมแล้วก็ฟืบซูมเข้าไปอีกนะฮะ เออ คร่าวๆครับประมาณนี้ ส่วนทีม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับก่อน เอาเป็น Wallpaper นี้แล้วกันนะฮะปึ๊บ กดทั้งสองเลย โอเคครับ อ่า พอท่านผู้ชมกดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนเช็คก่อน โอเค ไม่มีบั๊ก <laughs> โอเคฮะ เวลาท่านผู้ชมกดมาแล้วนะฮะ ก็ให้เข้าไปใหม่นะฮะ สมมุติ สมมุตินะ ท่านผู้ชมใช้ Wallpaper แบบ ไม่ใช่ Live Wallpaper นะ เพราะว่า Xiaomi มันจะมีปัญหานิดนิดนึง นิดนึงนะฮะ โอเค ให้ท่านผู้ชมเลือก Super Wallpaper สักตัวไหนตัวหนึ่งฮะ เออ ซึ่งผมมีอยู่สองอันนะฮะ อันอื่นก็ไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะฮะ โอเค มาเลือกเป็นโลกแล้วกันนะฮะ รอแป๊บนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค อ่า มาแล้วครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดที่ตั้งค่า wallpaper ครับผม อ่า พอกดปุ๊บ กดเป็นหน้าจอหลักแล้วก็หน้าจอล็อกนะฮะ อ่า พอกดไปปุ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ มาแล้วครับแหม แต่ว่าครับมันอาจจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้ครับ นี่ครับ หน้าจอ lock screen มันไม่เปลี่ยนตามครับอ่า ซึ่งของ Xiaomi อ่ะมันแก้ได้ครับเออเสี่ยว Xiaomi หรือ Redmi ก็แก้ได้ฮะแต่ว่า แบรนด์อื่นที่ผมลองไปนะฮะมันมันเหมือนมีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันนะฮะ วิธีแก้นะฮะสำหรับของ Xiaomi นะ ก็คือให้เลือก wallpaper แบบเคลื่อนไหวนะครับที่มันแถมมานั่นเองนะฮะโอเค พอกดปุ๊บกดหน้าจอทั้งสองโอเค พอระดับหน้าจอปุ๊บกดมาอ่าใช้ได้ ปึ๊บ โอเคใช้ได้เรียบร้อยครับ พอทีนี้ฮะเรากดเข้าไปที่ wallpaper ครับเราก็กดที่อันนี้ กดที่เดิมครับอ่ารอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค โอเคมาละ กดปุ๊บ พอระดับหน้าจอปุ๊บกดมา อ๋อเห็นไหมมันเปลี่ยนตามแต่ว่าแต่ว่ามันบั๊กกันดิเดี๋ยวเดี๋ยว เออนี่ไงเนี่ยมันบั๊กมันบั๊ก <laughs> จริงๆมันต้องซูมแหละแต่มันบั๊กเออมันไม่ยอมซูมเออนี่ไงมาแล้วมาแล้วโอเค ประมาณนี้ฮะสำหรับวิธีการลง Super Wallpaper นะฮะ ซึ่งรุ่นอื่นๆนะฮะที่ผมได้ทดลองนะฮะก็จะเป็น vivo วาย ห้าสิบ นะฮะกับ oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบ ซึ่งผมลงแล้วนะฮะมันมีปัญหาเรื่อง lock screen นี่แหละฮะมัน มันแก้ไม่ได้อะเออผมลองใช้ตัว Live Wallpaper ที่มันที่อยู่ในเครื่องอ่ะเหมือนของ Xiaomi อ่ะอะไรอย่างนี้นะฮะ <laughs> ที่มันติดมาให้เครื่องอะแหละผลปรากฏว่าครับไม่เปลี่ยนตามครับเออมันไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตรงหน้า lock screen ตามเออ แต่ว่าหน้าแบบหน้าจอหลักอย่างเงี้ยเออเนี่ยที่ผมเลื่อนเลื่อนอยู่มันเปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยนได้ทั้งสองเครื่องเลยนะฮะเออ vivo กับ oppo เนาะ <laughs> ส่วนรุ่นอื่นๆท่านผู้ชมก็ไปลองเองนะกันนะฮะ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะคืออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต้องไป Android แปดจุดหนึ่ง ขึ้นไปหรือเปล่านะแต่ว่ายังไม่ได้ test เหมือนกันเออ <laughs> เพราะเครื่องนี้เป็น Android เก้านะฮะ ก็ คือพอใช้ wallpaper นี้แล้วอ่ะก็รู้สึกว่ามันกระตุกนะมันมันไม่ใช่กระตุกมันจะหน่วงๆนะฮะหน่วงๆโอเคครับสำหรับปัญหาของเอ่อตัว Super Wallpaper นะฮะที่ผมประสบพบเจอมานะฮะก็คือ ตัวเซนเซอร์เอ่อเซนเซอร์เอียงเครื่องนะฮะมันจะ มันจะ error อะสำหรับเอ่อ wallpaper แบบโลกนะฮะแต่ว่าแบบดวงจันทร์นะฮะเท่าที่ผมลองมามันเหมือนจะไม่เป็นนะฮะ แต่ว่ามันเป็นเฉพาะโลกฮะซึ่งตะกี้นี้ผมลืมอัดนะฮะก็ก็ ก็อาจจะมาต่อช่วงในช่วงหนึ่งก็ได้นะฮะก็นั่นแหละฮะเออ ก็มาแบบว่องไวว่องไวนะฮะซึ่งไอ้ที่มันจะใช้ไม่ได้ก็คือสองตัวนี้นะฮะเออไอตัวเอียงเครื่องกับเอ่อเซนเซอร์เซนเซอร์เข็มทิศนะฮะ ส่วนอย่างอื่นก็ใช้ได้ปกตินะฮะ ซึ่งวิธีแก้ก็คือปิดเปิดเครื่องใหม่นะฮะแต่ว่า <laughs> มันก็จะเป็นปัญหาเดิมไงพอเราปิดเปิดเครื่องใหม่ปุ๊บแล้วเรายังใช้ Super Wallpaper แบบโลกอยู่ก็ยังจะมีปัญหาเรื่องนี้นะฮะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่า เครื่องอื่นเออที่เป็นแบบที่มันติดมาให้เลยอะพวกแบบ Snap แปดสี่ห้า ขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะพวก Poco เอฟ ทู Pro อะผมได้ลองเล่นแล้วนะซึ่งแบบ มันดีมากมันสวย เนี่ยเซนเซอร์มันจะแบบไม่ไปครับเซนเซอร์มันจะอยู่นิ่งแบบนี้เลยฮะซึ่งถ้าเกิดของจริงเซนเซอร์มันก็จะแบบโดดไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะฮะเออ ถ้าเราเอียงตามก็อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เซนเซอร์เข็มทิศนะฮะเข็มทิศก็แบบเจ๊งเลยครับ <laughs> เจ๊งเลยครับ อ่ะมาดูเซนเซอร์ที่ใช้ได้ครับนี่ครับอ่าเซนเซอร์วัดแสงนะครับวัดแสงก็วัดแสงได้ใช้ได้นะฮะเอามือมาปิดปิดตัวเซนเซอร์นะฮะก็ยังจะเป็นศูนย์นะฮะโอเค <laughs> แล้วก็เซนเซอร์อ่า proximity นะฮะ proximity อะไรสักอย่างนะฮะเออมันเรียกยากสุดเหลือเกินนะฮะ <laughs> จริงๆที่อีกคำที่มันเรียกยากก็คือตัวตัวนี้แหละฮะเออ โอ้โอ้กดผิดนะฮะ <laughs> ส่วน gyroscope นะฮะ ก็เออคือ ท่านผู้ชมผมอยากรู้เหมือนกันนะฮะว่า gyroscope ผมเป็นอะไรอะเวลาผมแบบเนี่ยเห็นปะ นี่คือผมวางนิ่งๆนะ เนี่ยวางแล้วนะตอนนี้ผมวางแล้ว เซนเซอร์มันเอียงเองเว้ยเนี่ย ผมวางแล้วแล้วผมมายกยกขึ้นมาเห็นไหมพอเราขยับ เนี่ย ท่านผู้ชมดูดูจากตรงนี้ก็ได้นะเออดูจากตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมลองวางไว้นิ่งๆนะฮะโอเคสามสองหนึ่งไปละ อ่า เห็นไหม ตัว x y แล้วก็ z นิ่งนิ่งเลยครับแต่ตัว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 เซนเซอร์มันเอียงครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยผมไปเห็นในกลุ่มนะฮะซึ่งในตัวนั้นจะเป็น Redmi Note เก้าเออของผมเป็น Redmi Note แปด คือท่านผู้ชมผมอยากรู้เหมือนกันว่าโทรศัพท์ผมเป็นอะไรนะฮะเอออยากรู้เหมือนกันมากมากตอนนี้ ก็ นั่นแหละฮะ โอเคแล้วก็ อันนี้อันนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วก็เซนเซอร์เอ่อแม่เหล็กแม่เหล็ก อันนี้ก็ใช้ได้นะฮะอยู่แล้วนะฮะอันนี้ โอเคครับก็คร่าวๆสำหรับเออเรื่องปัญหาของตัว Super Wallpaper นะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็เอ่อ ตรงนี้ครับเนี่ย ตรงพื้นหลังมันอะเออจริงๆมันก็ขยับนะแต่ว่าตอนนี้มันตอนกลางคืนแล้วไง <laughs> คือ default ของมันเนี่ยจะมีตอนตอนเช้ากับตอนกลางคืนซึ่งก็ ตอนเช้ามันจะอยู่ประมาณสัก ตีห้าหรือหกโมงนี่แหละแล้วก็ตอนที่มันมืดๆอย่างนี้นะฮะก็ประมาณสักสองทุ่มขึ้นไปนะฮะ โอเคคร่าวๆประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับ Super Wallpaper บน Xiaomi นะฮะ <laughs> คร่าวๆฮะเออวิธีการลงนะเดี๋ยวผมเออวิธีการดาวน์โหลดนะฮะเดี๋ยวผมเอ่อขึ้นเป็นวิธีการดาวน์โหลดอยู่ทางด้านขวานะฮะเออก็ดูกันได้นะฮะข้างหน้าจอเลยเออ นะฮะ ก็ ประมาณนี้ <laughs> นะฮะคงไม่มีอะไรแหละนะฮะก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ <laughs> สำหรับแอป Wallpaper ตัวนี้นะฮะคือบางเครื่องอ่ะมันอาจจะ ไม่รองรับเออบางเครื่องมันอาจจะแบบไอตัวแอปเนี่ยมันไม่ขึ้นมาเออมันอาจจะไปอยู่ในในระบบอีกทีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเออ เพราะบางคนนะผมผมไปเห็นคอมเมนต์ในแอปอ่ะเออใน Play Store อ่ะแอปเนี้ยนะฮะว่ามันมีปัญหา มันมองไม่เห็นเออมองไม่เห็นแอป <laughs> ต้องไปเข้านู่นนี่นั่นนะฮะ ซึ่ง vivo ว าย ห้าสิบ ก็เป็นหนึ่งในแอป คือเราต้องไปเข้าใน Play Store ฮะแล้วไปจิ้มเปิด ไอ้ตรงนั้นแหละไอ้ตรงที่ผมให้ดูอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้องจิ้มเปิดตรงนี้นะฮะเออ แต่ว่าเครื่องผมมันมันมีให้นะฮะเออแล้วก็ Oppo ด้วย Oppo ก็มีให้เหมือนกัน แค่สองเครื่องนะผมลองแค่สามเครื่องดิสามเครื่องลมเครื่องมุมด้วยนะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับเออ ก็ สำหรับใครที่ชอบดูคลิปนี้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะก็ เอ่อกดไปทั้งหมดด้วยนะฮะเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่นั่นเองนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม